เล่นดินเหรอ เอาสักวันเนาะ
อืม
ไม่ได้เล่นอะไรเลยเนาะ
ถ่ายหรือยังอ่ะ
ถ่ายแล้ว
อ้าว
เล่นไปธรรมชาตินั่นแหละ
นุ่มมากเลยอะ โอเคเราจะเอาคลิปนี้ลง YouTube ไหม
เขาลงไป ลงเล่นไปนั่นแหละ โตมาจะได้กลับมาดู
โอเค ตอนนี้ดินนิ่มมากเลย
ระหว่างเล่นดินกับเรียนพิเศษชอบอันไหน
เล่นดิน
เอ้าไม่ชอบเรียนพิเศษเหรอ
ไม่ชอบขี้เกียจ
อะไรนะ
ขี้เกียจ
ขี้เกียจ อ๋อ อันนี้คือเหตุผลเลยใช่ไหม ขี้เกียจใช่ไหม วันนี้จะปั้นอะไร
จะปั้นอะไรดี มาเล่นดิน เล่นดิน
เดี๋ยวลองคิดแล้วก็ปั้น ปั้นออกมาเนาะ แล้วก็
โอเค
ตอน ตอนปั้นเสร็จค่อยถ่ายให้เขาดูอีกรอบเนาะ แล้วนี่ใช้เป็นอะไร ใช้เป็น
ดินกับน้ำผสมกันแค่นั้นอ่ะ
เดี๋ยวเอาเศษฟางเล็กๆมาใส่ด้วยเนาะ ให้มันเป็นตัวเส้นใยอะ
อืมโอเคใส่น้ำเพิ่มตะกร้อง เอาให้หมดเลย
จะได้เหรอ
ได้
ค่อยๆใส่ เดี๋ยวมันเละไหม
ไม่ต้อง มันไม่เละหรอก
เดี๋ยวมาติดตาม ดูว่าจะปั้นอะไรเนาะ โอเคดิ
ต้องถ่ายต่อไปก่อนนะ
ไม่เป็นไร เดี๋ยวตอนปั้นเดี๋ยวค่อยมาเช็ค ไอ้ ถ่ายอีกทีนึง
แล้วป๊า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 พาป๊าไปทำอีกคลิปหนึ่งว่า ก็รอให้ดินทำตัวเสร็จ ไปดูธรรมชาติกันบ้างอะไรอย่างเงี้ย
เหรอ
เออป๊าป๊าก็ไปถ่ายอย่างอื่นกันอะไร
อืมให้เด็ก
บอก
เดี๋ยวพ่อพาไปดูรังผึ้งโพรงที่พ่อทำ นี่ นี่คือรังผึ้งโพรงฮะ ผึ้งเขาจะเข้าตรงรูนี้นะฮะ รังทำมาจากดิน เอ้า หลุดเฉยเลย เป็นรังผึ้งโพรงที่ มัน อาร์ต <laughs> อาร์ตมากอะ เดี๋ยวจะได้มาแต่งอันนี้ต่อดีกว่า เดี๋ยวไปช่วยลูกทำดินก่อน